สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมกองช่างออกซ่อมแซมไฟส่องสว่างในตลาดสดศรีมอยค่ะ นายนครินทร์อยู่คง นายอิทธิพลคำทรและนางสาวธันวรัตน์ขวิราช สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ซ่อมแซมและเปลี่ยนหลอดไฟส่องสว่างในตลาดศรีมอย ตลาดสดนครแม่สอด หลังได้รับการแจ้งประสานมาอย่างเทศบาลนครแม่สอดว่า มีหลอดไฟส่องสว่างในตลาดสด มีการชำรุดใช้การไม่ได้ ทางคณะกรรมการตลาดศรีมอย ตลาดสดนครแม่สอด จึงได้ประสานมายังเทศบาลนครแม่สอด เข้าเร่งทำการแก้ไขซ่อมแซม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน ที่เดินทางมาจับจ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในตลาดสด อีกทั้งป้องกันการเกิดเหตุอาชญากรรมในตลาดสด ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทางพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดนครแม่สอดเป็นอย่างดี